คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นรถคันหนึ่งนะครับผมที่อยู่บนท้องถนนแล้วก็มีเสียงดังๆขึ้นมานะครับผมรวมไปถึงการขับรถที่ต้องไปถึงสถานที่เกิดเหตุที่เราเคยได้ยินหรือว่าเคยเห็นข่าวกันนะครับผมเรื่องราวตรงนี้คนทำงานหลายคนที่เราเรียกว่าอาสา คนอาสาเหล่านี้เขามีแนวความคิดมีวิถีชีวิตรวมไปถึงวิธีคิดอย่างไรในการทำงานตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน Yes I am วันนี้ครับ
ก็สลามอะลัยกุมนะครับวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ผมชื่อวศิน นาฮิมแต่เจริญนะครับชื่อเล่นชื่ออัฟฟานปัจจุบันก็อายุ39ปีตอนนี้ทำงานประจำอยู่นะครับก็มีงานประจำเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับดูแลความปลอดภัยที่ศูนย์สอบภาษาอังกฤษโทอีกที่อยู่ตรงอโศกนะครับแล้วก็มีธุรกิจเล็กๆของตัวเองด้วยนะครับก็เป็นน้ำอินทผลัมนะครับของอันดาลุสนะครับก็ยังทำอยู่เวลาว่างครับก็จับตัวมาทำประโยชน์ให้สังคมนะครับก็ตามเสื้อที่เห็นก็คือเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรเรียกว่าเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิภายใต้สังกัดของมูลนิธิกู้ภัยร่มไทร
อา อืม อืม
ในบทบาทของอาสาสมัครเองก็คือเป็นรองหัวหน้านะเป็นรองหัวหน้าของจุดมีนบุรีนะครับเป็นรองตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าแต่ก็คือเทียบเท่าก็คือเป็นอาสาสมัครเหมือนกันทุกคนนะครับมีการแต่งตั้งมีหัวหน้ามีรองหัวหน้ามีสมาชิกในจุดเราก็ได้รับคัดเลือกขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าก็มีหน้าที่คอยดูแลทีมงานคอยดูแลน้องๆแล้วก็เน้นคนที่ถนัดด้านไหนให้เขาชูตัวนั้นออกมาอะไรประมาณนี้ครับอืย่างตัวผมเองผมก็คือผมจะถนัดในงานด้านกู้ชีพนะครับซึ่งในงานอาสาสมัครเนี่ยมันมีหลายบทบาทมากเลยเยอะแยะไปหมดเลย
อืม อืมอืม อืม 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 อะ อะฮะ อืม อืม อ ม อือฮึ อืม อืม อา
หลักๆเลยก็คือจะเป็นกู้ภัยกับกู้ชีพกู้ภัยก็คือจะเป็นเขาเคยมีคนให้คำจำกัดความนะครับว่ากู้ภัยจริงๆก็คือคนที่ออกไปตรวจสอบอุบัติเหตุนะครับอุปกรณ์ลอยตัวจากที่สูงหรือว่าแม้กระทั่งงานดับเพลิงนะครับพวกนี้มันจะอยู่ในสายฝั่งกู้ภัยทั้งหมดดำน้ำก็อยู่ในฝั่งกู้ภัยทั้งหมดนะครับแต่เมื่อไหร่ที่
อา อืมอืม อืม กู้ภัย
ตัวบุคคลคนนั้นเนี่ยไปแตะต้องคนที่เป็นคนนะครับ
อืม อืม อา
คือสิ่งมีชีวิตเนี่ย
อา
จะให้คำจำกัดความหมายทันทีคือคุณเป็นกู้ชีพละ
อา
กู้ชีพก็คือจะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลการช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นอะไรพวกนี้ทั้งหมดคือต่อหนึ่งคนเนี่ยมันจะไม่ได้ว่าถนัดไปทุกเรื่องแต่ในหนึ่งคนที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยควรจะมีพื้นฐานของทุกเรื่องแบ่งให้ชัดเจนว่าใครถนัดอะไรก็ดูแลนั้นไปเลยมีจับงูจับตุ๊กแก
อืม อะฮะๆ อืม อืมอือฮึ อืม อา <chuckles> เออ เออ
นะครับจับตัวเงินตัวทองนะครับหรือแม้กระทั่งในโซนฝั่งมีนบุรีเนี่ยมันจะมีจระเข้หลุดมันก็มีเนาะก็คือสุดท้ายก็นึกถึงกู้ภัยผมไม่จับ
อืม อ๋อ เออ
<laughs> ต้องบอกกับผมไม่จับใช่มีในทีมไปเราก็จะไปคอยดูห่างๆคอยดูห่างๆก็คือเราก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยของคนแทนคนที่ไปจับหรือประชาชนที่อยู่แถวนั้นบางคนตกใจถึงขั้นเป็นลม
อ๋อ อืม เออ
หรือแม้ทีมงานเราเองโดนกัด
อ๋อเราก็ไปดูแลคนเอออ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นผู้ดูแลตรงนั้นแทนเขาก็จะมีตำแหน่งคนที่เอาลงไปจับเลยนะคนนั้นืก็คือจะมีความสามารถในการจับเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อ ม
มันต้องบอกก่อนว่าในวงของอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยมันมีคนที่คิดหลายแบบคือแต่อย่างในของตัวผมเองนะครับส่วนตัวผมเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะมีจุดยืนกันอย่างหนึ่งคือพวกเราทำโดยที่เราไม่ได้หวังผลประโยชน์นะครับเราทำเพราะว่ามันเป็นความสุขที่เราได้ทำเราเป็นทีมที่บอกว่าทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่าเราทำตรงเนี้ยมันคือการคืนความสุขให้สังคมนะ
อืม
แล้วก็เป็นความสุขของเราที่เราได้ออกไปช่วยเหลือเขา งานอาสาเนี่ยผมมองว่าเราจะไปเอาผลประโยชน์อะไรจากคนที่เขาเดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างยากผมก็ทำไม่ลงแต่ถามว่ามีไหมผลประโยชน์ต้องเรียนพี่น้องจริงๆว่ามันมีครับมันก็คือธุรกิจของโรงพยาบาลนะครับธุรกิจของ ที่เราถูกบังคับใช้ก็คือพรบจากรถยนต์จากมอเตอร์ไซค์ซึ่งมันเป็นข้อบังคับที่เขาทำขึ้นมา
อืม
มันมีผลประโยชน์ตรงนั้นอยู่แล้วแต่ถามว่าเราเอาไหมเราไม่ได้เอานะครับแต่ถามว่ามีการรับมาไหมแน่นอนว่าเขาจ่ายมาแล้วอ่ะถ้าเราไม่เอาสุดท้ายมันไปตกอยู่ที่ใครไม่รู้
อืม อืม
เราก็จำเป็นต้องรับมาแต่รับมาในที่นี้เราก็มาพัฒนาต่อยอด
อืม อืม
กับสิ่งที่เราต้องใช้ในรถครับอุปกรณ์ในรถคืออุปกรณ์ที่สูญเสียไป
อืมอาๆๆๆอา
อุปกรณ์การปฐมพยาบาลอุปกรณ์ห้ามเลือดอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่พวกเนี้ยคืออย่าลืมว่าเราซื้อเองกันหมด บางคนที่ในกรณีเคสที่เราไปเจอเนาะบางคนเขาได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือบางทีโทรขอความช่วยเหลือจากที่นู่นที่นี่ที่นู่นที่นี่มันใช้เวลาค่อนข้างนานถูกไหมครับ
อืมอา
คิดถึงตัวเราอะพอตัวเราถ้าเรารู้สึกว่าเราเดือดร้อนอยู่เรากำลังแบบนอนพังงาบพังงาบอยู่
อา
แล้วอยู่ดีมี รถเนี่ยเข้ามาหาเรามีเจ้าที่ที่แต่งตัวเป็นกู้ภัยมีความรู้เข้ามาช่วยเราเราอยากจะตอบแทนเขาไหมแน่นอนว่าเราอยากตอบแทน
อืม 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 อา
เพราะว่ามันคือความสะดวกสบายฉันอุ่นใจแล้วมีคนมาช่วยฉันแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อยากตอบแทนให้เราซึ่งถามว่ามีไหมก็มีครับต้องเรียนตรงๆว่ามีเรารับไหมเราก็รับ
อืมอืม อืม อืม อา
นะครับแต่เราก็ดูบ้านว่าอย่างบางคนเนี่ย ผมไม่ได้ดูถูกอาชีพการงานเขานะบางคนคือบางบ้านเป็นเก็บของเก่าขาย
อา
หรือแม้กระทั่งใช้ซาเล้งอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ช่วงโควิดเจอบ่อยนะครับขับซาเล้งเห็นบ้านแล้วพอเขาขอออกซิเจนไม่มีออกซิเจนเราไปถึงเราเข้าไปให้เขาไปสอนวิธีการไปทำให้โต๊ะเขาหายใจขึ้นมาดีขึ้นแล้วบอกช่วยขอดูอาให้ด้วยนะอยู่ดีก็ควักเงินมาให้เรา300บอกนี้ผมไม่ได้อะไรนะไม่ได้ดูถูกเงินเล็กน้อยเลยนะผมขอเป็นดูอาแทนได้ไหมบ้านนี้ก็ไม่ได้สบายอะไรไปกว่าผมเลยเพราะนั้นผมมาช่วยแล้วอ่ะ
อืม เออ
เงินไม่ต้องดูอาให้ผมแล้วกันมันก็มีครับมันมีคือต้องบอกว่ามันมีหลายรูปแบบเนาะคือบางบ้านที่
เออ เออ อ้าวเหรอ
เขาใหญ่โตเขารวยเขาอยากจะตั้งใจทำบุญให้เราโอเคเราก็รับมาตรงนี้อย่างที่ผมเรียนบางมัดไปว่า
อืม อืม อืม
คือเราจะไม่มาใช้กันในการส่วนตัวเลยเรามารวมกองกลางหมดเพื่อพัฒนา
อืม
คนในจุดของเราพัฒนาอุปกรณ์ของเราพัฒนาศักยภาพของเราต่อไปแค่นั้นเองไม่ได้ไปคิดทำอย่างอื่น
อืม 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 อืม
อาสาคำว่าอาสาเนี่ยมันคือคำว่าคุณเข้ามาเองนะครับเตือนคำแรกเลยอาสาคือคุณเข้ามาเองเขาไม่ได้ขอร้องให้คุณเข้ามานะครับแม้กระทั่งในทีมงานของผมกันเองเนี่ยทุกคนคือเสนอตัวขึ้นมาเองเสนอตัวขึ้นมาเองแล้วคืออะไรคือคุณเป็นอาสานะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเอาผลประโยชน์เข้ามาอยู่ในคำว่าอาสา มันไม่ใช่อาสาแล้วทันที
อืม
มันคือคุณทำเพื่อหวังอาชีพ
อืม
เป็นผลประโยชน์ละเพราะฉะนั้นผมมีวิธีการสกรีนคนนิดนึงนะครับในกรณีที่คนที่เข้ามาสนใจเข้ามาทำด้วยเนี่ยเฉพาะจุดผมนะจุดอื่นผมไม่รู้
อืม อืม อาอะฮะ
นะครับนโยบายหรือความคิดของแต่ละที่เราบังคับกันไม่ได้นะครับแต่ของผมอะผมยืนยันเลยว่าผมสกรีนคนคือ1คุณต้องมีงานประจำทำคุณต้องมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งมีเงินเดือนมีเงินกิน
อืม อือฮึอือฮึ
แล้ว คุณจะมาทำยินดีแต่ถ้าบอกว่าพี่ผมไม่มีงานทำผมอยากมาขอพี่ช่วยทำ
อืม
มาช่วยพี่ทำงานอาสาก่อนได้ไหม
อืม
ไม่เอาไปหางานทำให้ได้ก่อนอันนี้คือส่วนเสริมส่วนเสริมคือคุณว่างแล้วจริงๆนะเงินคุณเหลือละ
อืม อืม
นิดๆหน่อยๆออกมาช่วยกันทำ ผมยินดี จริงๆแล้วอ่ะผมอยู่ในวงของอาสาเนี่ย20 ปีแล้วครับอยู่ในวงของอาสาตรงนี้นะเริ่มแรกเลยที่ผมทำคือมูลนิธิร่วมกตัญญูไปอยู่ตรงนั้นมา13 ปีทั้งหมดอยู่กับร่วมกตัญญูนะครับก็โดนฝึกตั้งแต่เช็ดเลือด อย่างเดียวนะครับนอนเฝ้าอยู่กับศพหลังรถนะครับแล้วก็ ล้างอุปกรณ์
อา
ที่เขาใช้กันบนรถนะครับ
อะฮะ
คือมันเลอะเลือดเลอะอะไรผมมีหน้าที่ล้างด้วยความที่เราเป็นเด็กนะก็ถูกสั่งสอนมาอย่างนั้นด้วยความที่ว่าเราถูกปลูกฝังมาจากตรงนั้นด้วยแหละมันก็เลยเป็นส่วนดีของเราว่า
อะฮะ
เราไม่ได้หวังอะไรเราทำโดยที่เราไม่หวังอะไรไม่ยอมให้เราจับคนเจ็บไม่ยอมให้เราจับอุปกรณ์เลยนะคือพี่สมัยก่อนไม่ยอมเลยครับมีหน้าที่อย่างเดียวน้องนั่งเฝ้าโบกรถนั่งเฝ้าคนเจ็บเขาส่งโรงพยาบาลเสร็จไปล้าง
อืม อา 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 อ๋อ
มีหน้าที่อยู่แค่นั้นมันถูกปลูกฝังมาทำให้เรารู้สึกมันมีอะไรมากกว่าการที่ว่าเราไปถึงเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลจบมันไม่ใช่จนปัจจุบันเนี่ยย้ายบ้านมาอยู่ฝั่งมีนบุรี
อืม อะฮะ
นะครับณปัจจุบันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของมีนบุรีก็เลยมันเป็นพื้นที่ของมูลนิธิร่มไทรก็เลยย้ายมาอยู่กับร่มไทรใช่แล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนด้วยก็คือจากเมื่อก่อนนะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบ
ก็อะฮะ อา
ลงลึกอะไรกับมันขนาดนี้นะ
อืม
แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็มามองว่า <coughs> เราจะทำอยู่อย่างเงี้ยโดยที่ความปลอดภัยของผู้ได้รับบาดเจ็บความปลอดภัยของคนป่วยมันไม่เพิ่มขึ้นเลยเราก็รู้สึกเราจะทำไปทำไมไหนๆอาสามาแล้วก็ไปให้มันสุด
อาอะฮะ
อาสามาแล้วก็ไปให้สุดพอทำไปแล้วมันก็ลงเรื่อยๆเราก็เลยตัดสินใจไปเรียน จริงๆต้องบอกอย่างนี้เลยครับในมูลนิธิใหญ่ๆนะในมูลนิธิใหญ่ๆคือพูดถึงแค่เฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ปอยตึงนะครับร่วมกตัญญูนะครับ ร่มไทรนะครับ สยามรวมใจ
อืม
นะครับแล้วก็มูลนิธิราชพฤกษ์ที่อยู่ตรงหนองจอก ทุกมูลนิธิก่อตั้งโดยชาวพุทธหมด
อา
นะครับก็คือส่วนใหญ่เป็นคนจีนหมด
อะฮะๆ อา
นะครับแต่ถามว่าทุกมูลนิธิเนี่ย5มูลนิธิเนี่ยมีพี่น้องมุสลิมเราอยู่หมดเลย
อา
ทุกมูลนิธิทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอาสาสมัครครับมีพี่น้องมุสลิมเราอยู่หมดทุกที่เลย
โอ้อะฮะ
นะครับมันอยู่ที่การคุยกันละการคุยการปรับตัวเข้าหากันการอยู่ตรงกลางเราไม่ก้าวก่ายเขาเขานับถือในเหมือนในอายะกุรอานที่บอกไว้เลยเราศาสนาของท่านก็คือของท่านของฉันก็คือของฉันซึ่งเมื่อไหร่ก็แล้วแต่การอยู่รวมกันให้เกียรติกันได้ ทุกอย่างมันจบเลยครับ
อืม
การกินการเป็นอยู่เขากินของเขาเราก็กินของเรา
อืม
ถึงเวลาละหมาดเรามีที่ละหมาดของเราถึงเวลาไหว้พระเขามีที่ไหว้พระของเขา
อืม อืม
คือสุดท้ายแล้วมันอยู่ร่วมกันได้เหมือนกับที่ศาสนาได้บอกไว้เนาะเราก็มีสิ่งที่ยึดมั่นของเราเขาก็มีสิ่งยึดมั่นของเขาเราไม่ก้าวก่ายกัน
อืมอืม
ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเลยในเรื่องของศาสนาไม่มีเลย
อืม อืม
มีครับมีถามว่ามีไหมมีบ่อยด้วยเพราะว่าพื้นที่ที่ผม
เออ
ทำอาสาสมัครอยู่เนี้ยมันเป็นพื้นที่มีนบุรี ซึ่งมุสลิมอาศัยอยู่เยอะมากนะครับอาศัยอยู่เยอะมากบางทีในบ้านที่เราเข้าไปบางทีอ่ะเรามองไม่รู้หรอกว่าบ้านนี้เขานับถือศาสนาอะไร
อ้าวมุสลิมเยอะ <chuckles> เอออะฮะ เออ
นะครับแต่เราก็ขออนุญาตเขาก่อนอะไรเขาก่อนแต่พอเข้าไปเราเห็นอะไรที่มันมีบางบ้านเขาก็มีสัญลักษณ์เนาะว่าเขาเป็นมุสลิมหรือเป็นอะไรเงี้ยหรือบางบ้านที่ผู้หญิงคุมฮิญาบเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราชัดเจนเลยเราให้สลามก่อนเลยอันดับแรก
อ
ให้สืลามก่อนเลยอ่ะได้คุยกันเรามาช่วยเหลือแล้วนะที่เหลือเรามอบหมายต่อเรานะเราได้ดูอาให้กัน
ม
ขอดูอาให้ผมด้วยนะผมขอดูอาให้คนป่วยที่ผมช่วยก็ดูอาให้ผมด้วยนะดูอาให้ครอบครัวผมด้วยนะ แค่นี้มันถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันสวยงามนะเพราะมันสวยงามคือผมเชื่อว่าพี่น้องมุสลิมหลายคนอ่ะน่าจะมีบางคนเนี่ยที่มาอยู่ในวงอาสาสมัครกู้ภัยก็น่าจะเนี่ยความตั้งใจ
อืม คล้ายๆกันเหมือนๆกันนะ
คล้ายๆกันนั่นแหละ
เออ
ถ้าไปนั่งคุยกับเขาเขาคงพูดลักษณะใกล้เคียงกับผมนี่แหละ
อืม เป้าหมายเดียวกันเหมือนกันหมด
ใช่ก็คือเราทำไปเพื่อเราทำเพื่อเราเนี่ยแหละเราทำเพื่อตัวเรา เราทำเพื่อโลกหน้า นะครับแต่สิ่งที่เราได้กลับมาเห็นโลกนี้ไม่ต้องไปรอโลกหน้าหรอกเราเห็นเลย
อืมอืม
ริสกีที่เราได้นะครับผมไม่ได้มาเบียดเบียนเอาค่าเคสจากพี่น้องผมได้เงินเดือน
เออ อามีเงินเดือนที่งานประจำของเราอา
ผมทำงานเงินเดือนตอบแทนผมเจียดเงินเดือนตรงนั้นผมมาทำรถมาซื้ออุปกรณ์มาช่วยเหลือคนมาเติมน้ำมัน
เออ
ทำไมริสกีผมได้ขนาดนั้นอัลเลอฮ์ให้มา
อา อืม
แล้วผมจะไปทิ้งเหรอผมไม่ทิ้งผมก็ตอบแทนคืนสู่สังคมตอบแทนคืนสู่พี่น้องเราแค่นั้นเอง มันก็เป็นความสุขที่เรามันจับต้องได้นะตอนนี้ครับมันไม่ต้องรอถึงว่า ไม่ต้องรอไปโลกหน้าไม่ต้องรอเลยเห็นชัดเจนเลยแล้วให้ตอนนี้เลย
อืม ตอนนี้เลย
อะไรที่ไม่ดีหรืออะไรที่มันจะเป็นอันตราย ผมก็รู้สึกว่าเราก็เตือนนะ
อืม
ได้รับคำเตือนมาเลยเฮ้ยวันนี้ไม่ต้องออกไปหรอกเฮ้ยเคสนี้อย่าไปเลยบางทีได้รับเคสแจ้งยิงกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
แจ้งใช้อาวุธปืนยิงกัน มันก็ชะงักนะแต่สตาร์ทรถละ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปดีกว่า
อืม
สุดท้ายอาสาที่ไปถึงโอ้ยมีเสียงปืนลั่นขึ้นมาอีกเนี่ยเราก็เตือนแล้วว่าอย่าเพิ่งไป
อืม
ไปถึงเราอาจจะโดนลูกหลงก็ได้
อืมอืม
มันก็คือผมก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันดีแล้วแหละเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ยังห่วงเราอยู่ยังรักเราอยู่ยังคอยดูแลเราอยู่ยังคอยปกป้องพวกเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
อืม เออ อืม อืม
สิ่งที่พวกเราอะรู้ก็คือรู้แค่ว่าจุดปลายทางเราอยู่ที่ไหน
อืม
ปลายทางอย่างมุดเมื่อกี้แจ้งว่าหน้าวัดสุขใจมีอุบัติเหตุ
อืม
เป็นจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะ
อืมอือฮึ
ก็แจ้งมาแค่นั้น ซึ่งคนที่ออกไปตรงเนี้ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอาการคนเจ็บนะตอนนี้คืออะไรเราไม่มีทางรู้อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมรถอาสาสมัครรถกู้ภัยต้องขับเร็ว
อืม
ทำไมต้องเปิดสัญญาณไฟทำไมต้องเปิดเสียงทำไมต้องไปไล่ประชาชนเพื่ออะไร
อืม เออ อาๆ
เพราะเรารับแจ้งมาแค่นั้นเราไม่รู้เลยครับเราต้องการไปถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด
อืม
เพื่อที่จะมาประเมินแล้ว1บาดเจ็บเล็กน้อยโอเคแล้วไปคนที่กำลังวิ่งมาก็ลดความเร็วลงปิดสัญญาณไฟ
อื ม อา อา อา
นะครับ ไปถึงที่เกิดเหตุปั๊บประเมินแล้วอาการหนัก
อืม
แน่นอนขอกำลังเสริมเพิ่มขอลดระดับสูงมากขึ้นเพิ่มขอเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญงานในด้านการเฉพาะงานตรงนั้นเพิ่ม
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งขอ advance ที่เป็น รถระดับสูงสุดที่อยู่ในวงฉุกเฉินนะครับเป็นรถระดับสูงก็คือรถ advance ให้มาที่เกิดเหตุบนรถ advance จะมีหมอมีพยาบาลมียาที่จำเป็นต้องใช้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินพวกนี้
อืม แล้ว
ที่เราต้องเร่งกันไปเพราะว่าเราเร่งไปประเมินครับ
อืม
ไม่งั้นรถจากนู่นจากนี่มาเต็มไปหมดเลยเราเร่งไปประเมินก่อนประเมินเสร็จปั๊บเราก็จะแจ้งกลับไปที่ศูนย์สั่งการศูนย์สั่งการก็จะแจ้งต่อไปว่าอาการคนเจ็บเป็นยังไงต้องการอะไรสนับสนุนมากขึ้นอะไรแค่นั้นเอง
อืมอือฮึ
จริงๆอะครับก็คือ
อะฮะ วิธีการปฏิบัติ
รถพวกเราส่วนใหญ่จะวิ่งเลนขวาสุดนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณชิดซ้าย
ชิดซ้ายโอเคแค่นี้เองอืม
ถ้าได้ยินเสียงมาหรือมีสัญญาณไฟมาเนี่ยหรือถ้ามันไปซ้ายไม่ได้จริงๆอะครับก็คือ
อืม
ให้ชะลอความเร็ว
อืม
แล้วเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเลย
อืม
อย่าเบรกนะครับ
เดี๋ยวเราหลบเองใช่ไหม
อย่าเบรก
อา <chuckles>
ขอร้องส่วนใหญ่คือที่เราเจอคือเบรกครับเบรกเพื่อที่เข้าใจความหวังดีของเขาคือเบรกเพื่อให้เราออกไป
เออ อา
แต่เบรกกระทันหันเรามาด้วยความเร็วครับเราเบรกไม่ทันหรอกนะครับเพราะนั้นคุณชะลอความเร็วแล้วเปิดไฟฉุกเฉินพอเพราะคุณไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเนี่ย
อ๋ออาใช่ๆๆๆ อา อืม
เดี๋ยวเราหลบเอง
อ
นะครับแต่เหตุผืลมันมีเหตุผลครับว่าทำไมถึงพวกเราไม่ค่อยอยากโยกซ้ายโยกขวาเพราะอะไร
ม
ถ้ามีคนเจ็บหรือคนป่วยที่นอนอยู่บนรถนะครับการโยกไปโยกมามันคือการเพิ่มความบาดเจ็บให้เขา
โอ้
นะครับหรือแม้กระทั่งการทำ หัตถการบางอย่างบนรถนะครับคือเรามีการ วัดสัญญาณชีพนะครับเรามีการ ทำนู่นทำนี่บนรถหลายๆอย่างเนี่ยคือถ้าเราทำอยู่แล้วรถโยกไปโยกมาลองคิดถึงคนขับนะครับก็ขับโยกตามพวงมาลัยโยกไปโยกมา
โอ้ อาคนขับ เออ
คนที่นั่งหลัง
<laughs>
ทำอะไรก็ทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องขับอยู่ในทางตรงที่มันตรงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปืได้คือถ้าฝากได้คือขอให้หลบ
เออ ทางตรงอ ม อืม
หลบคือหลบทางซ้ายดีที่สุด
อืม
นะครับหรือถ้าคิดแล้วหลบไม่ทันแล้วชะลอความเร็วพอแต่อย่าเบรกย้ำว่าอย่าเบรกนะครับ
อืม อา <chuckles> อา
ชะลอความเร็วแล้วกดสัญญาณไฟฉุกเฉินนิดนึงเราจะได้รู้เดี๋ยวเราโยกหลบไปเอง
ไปเรื่อยๆอืมอือฮึเป็นอย่างงั้น
นะครับก็แค่นั้นเอง จริงๆต้องบอกก่อนว่าการอาสาเข้ามาหรือการช่วยเหลือสังคมอะครับมันมีหลายรูปแบบมากเลยนะผมเชื่อว่าแม้กระทั่งในมุสลิมเราเองอะ ในสุเหร่านะครับไปกวาดสุเหร่าคนพุทธกวาดลานวัด
อืม
มันก็คือการทำความดีให้สังคมแล้วเนาะแต่อย่างผมเองทำไมผมถึงมาเลือกงานอาสาสมัครมันน่าจะด้วยความที่ว่าผมถูกปลูกฝังมาว่าเราชอบ
อืม
สิ่งแรกเลยที่เราเห็นคือแค่เราชอบนั่นแหละครับพอเราอยู่กับมันไปเรื่อยจากความชอบมันกลายเป็นเรื่องของความศรัทธาละ
อืม
เราช่วยพี่น้องมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันผมเชื่อนะว่ามันค่อนข้างประเสริฐมาก แม้กระทั่งในกุรอานเองก็บอกว่าให้เราช่วย มนุษยชาติด้วยกันช่วยเหลือกันผมก็เลยพอทำไปแล้วหนึ่งคือเราสบายใจ
อืม
นะครับสองคืออัลเลาะห์น่าจะมอบความสามารถตรงนี้มาให้เพราะว่ามันไม่ได้ว่าทุกคนที่จะสามารถจับเลือดได้
ใช่ๆ
มันไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ดีจะไปดามแขนดามขาคนได้ถูกป่ะมันไม่ใช่ตรงนั้นอยู่แล้วแน่นอนว่าอัลเลาะห์น่าจะให้ความสามารถตรงนั้นเรามาด้วย
โอ้ อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราทำแล้วเราสนุก เราชอบกับมันเรารักมันแล้วก็เราสบายใจเรามีความสุขที่เราได้ทำผมก็เลยเลือกตรงเนี้ยที่จะเป็นมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
อืม อื
นะครับซึ่งจริงๆคือต้องบอกพี่น้องก่อนว่าพี่น้องอาจจะไปมองงานอย่างอื่น
ม
ไปช่วยเหลือ เอาทางมุสลิมเราเองเนี่ย ไปช่วยเหลือในสุเหร่าเนาะสุเหร่าไปล้างห้องน้ำในสุเหร่า1 อาทิตย์คุณไปล้างห้องน้ำกัน1 ครั้ง รวมตัวกันเองนี่แหละวัยรุ่นเอ่ยอะไรกันเอ่ยวันหยุดวันอาทิตย์หลังจากเลิกงานละรวมตัวกันไปล้างห้องน้ำในสุเหร่า แน่นอนคุณก็ได้ความดีแล้วครับถูกปะมันมีทางอาสาสมัครให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายเลยอยู่ที่ว่าคุณถนัดแบบไหนผมถนัดแบบนี้ผมก็มอบให้กับแบบนี้นะครับคุณถนัดเอ้ยอาทิตย์นี้ฉันไปล้างห้องน้ำกันดีกว่า
อืม อา อา
ได้บุญไหมครับได้ อาทิตย์นี้ไปดูดฝุ่นในสุเหร่าตรงที่เขาละหมาดกันได้ผลบุญไหมได้หมดเลยเพราะฉะนั้น
เออ
ผมเชื่อว่าทำไปเถอะครับอะไรที่มันเป็นความดี เนาะผมก็เชื่อในสิ่งของผมว่าผมทำตรงเนี้ยมันก็คือความดีที่ผมได้ช่วยพี่น้อง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาก็แล้วแต่ที่เขาเดือดร้อนมันก็เป็นความดีที่ผมทำแล้วผมสุขใจแค่นั้นเอง
อืม อื มอืม และนี่คือเรื่องราวของบังอัฟฟานนะครับผมหรือว่าคนทำงานอาสารวมไปถึงพี่ๆอีกหลายคนเลยทีเดียวนะครับผมที่ทำงานอาสาตรงนี้นะครับเวลาเรื่องของเงินนะครับผมหลายๆอย่างเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับเขาเลยนะครับเขาสามารถที่จะจัดสรรเวลาหรือแม้กระทั่งเรื่องของเงินทองเขาสามารถที่จะมีหน้าที่การงานเพื่อที่จะได้มาดูแลตัวเขาเองดูแลครอบครัวและที่สำคัญคือพี่น้องที่เป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับวันนี้Yes I am หมดเวลาครับจนกว่าจะพบกันเวลาเดียวกันนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ